ว้าว แอปเน็ตฟรีที่เราใช้กันอยู่นั้น มีข้อดีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอย่างไร มาดูกันเลยค่ะ ก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ นี่วันนี้นะคะเราก็มีข้อดีของแอปที่เคยรีวิวไปแล้วอีกข้อดีหนึ่ง มาฝากทุกคนกันนะคะ แอปนั้นก็คือแอป Happy VPN หรือแอปเน็ตฟรีที่เราใช้กันอยู่นั่นเองนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าข้อดีนั้นมันเป็นอย่างไรนะครับ ไปถามผู้ที่เขาทดลองแอปนี้กันมาเลยว่าเขาไปเจอข้อดีนี้มาได้อย่างไรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับแนทเองนะครับผม
เป็นยังไงบ้างคะวันนั้น ได้ไปทำยังไงบ้างคะถึงได้พบเจอข้อดีอีกอย่างหนึ่งของแอปนี้ค่ะ
โอ้โหวันนั้นนี่เรียกได้ว่าเป็นความแบบความโชคดีบนโชคร้ายของผมเลยแล้วกันนะวันนั้นคือแบบ ตัดต่อวิดีโอหรือว่าดู YouTube อยู่นี่แหละนะครับวันนั้นแต่ว่า Wi-Fi ครับเกิดทรยศครับทีนี้ ผมก็แปลกใจว่าทำไมมันกำลังโหลดหรือว่าเข้าแอปอะไรก็ ว่างไปหมดเลยครับเข้า YouTube นี่เป็นหน้าว่างเลยครับ ไม่มีวิดีโออะไรขึ้นเลย ก็เลยลองดูตรงแถบสถานะครับบอกว่า สัญญาณ Wi-Fi เต็มไม่มีอินเทอร์เน็ตครับโอ้โหทีนี้
จบเลย
ผมก็เลย ใช่ครับจบเลยก็เลยคิด เออเรามีเน็ตฟรีอยู่นะแต่เรามีแอปเน็ตฟรีอยู่แล้วเราก็ ดูเวลาไว้คือเข้าข้างตัวเอง แต่พอคิดไปคิดมาเฮ้ยไม่ได้ดูเวลา 2-3 วันแล้วก็เลยมันจะเป็นยังไง ก็เลยลองกดเข้าไปดูครับในแอป ปรากฏว่าครับ มีข้อดีของเขามาอีกข้อหนึ่งคือ เขามีเวลาแถมให้9 นาทีครับที่บอกว่าแถมคือ
Wow.
ยังไงผมก็จำได้แม่นครับว่าผมไม่ได้ดูมา 2-3 วันแล้ว3 วันนะไม่ใช่2 วันนะ3 วันแล้ว และเน็ตฟรีเนี่ยเขาอยู่ได้ประมาณ2 วันมันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ว่าจะเหลือ9 นาทีเพราะว่าไม่ได้ดูมา3 วันนะครับ เขามีเวลาแถมมาตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรอื่นเลยครับ รีบกดเชื่อมต่อแล้วไป กดเปิดข้อมูลมือถือครับแล้วก็รีบดูวิดีโอตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ทันนะคิดว่าโอ้เน็ตเวลาเขาแถมมามันจะไวเหมือนกับเน็ตที่เราดูวิดีโอมาหรออะไรเงี้ยครับแต่ปรากฏว่าไวอยู่นะครับ กดดูโฆษณาในวิดีโอขึ้นแล้วตอนนั้นรู้สึกว่า จะเป็นโฆษณาแบบเริ่มเป็นโฆษณาแบบมีเสียงแล้วนะตอนนั้น ก็คือไม่นานมานี่เอง
สุดยอด แต่ก่อน
กลายเป็นโฆษณาของ Lazada อะไรต่างๆโอ้
แต่ก่อนมันจะเป็นแบบภาพอยู่เลย
ใช่ครับเมื่อก่อนนี้เงียบกริบเลยโฆษณาและเร็วด้วยนะครับแล้วทุกวันนี้ก็เร็วอยู่นะครับแต่ว่ามันมีเสียงขึ้นมาแล้ว มันจะพาเราไปที่แอปไอ้ Play Store นะครับวันนั้นก็สรุปแล้วดู โฆษณาได้ครบ2 วันพอดีครับวันนั้นก็แบบถือว่าเป็นความโชคดีมากๆครับที่มีเวลาแถม มาให้โอ้โห แบบว่า เกือบครับเกือบไป แล้ววันนั้นผมจะบอกเลยว่า Wi-Fi ผมหายทั้งวันครับ ถ้า แอปนี้เขาไม่ได้แถมเวลาตรงนี้มาให้นี่ โอ้เรียบร้อยครับไม่ได้เล่นเน็ตทั้งวันแน่ๆวันนั้นครับโอ้ แต่ว่า เป็นความโชคดีมากครับที่ว่าไปเจอ ข้อดีของ ตัวแอปเขาครับวันนั้น
โอเคค่ะ แล้ว เป็นไงคะ มีอะไรที่จะมาแนะนำเพิ่มเติมอีกไหมคะนี่
คือ <coughs> ลองไปทดลองกันได้นะไอ เวลาตัวเนี้ยครับแต่สิ่งที่จะแนะนำก็คือ <laughs> ในเมื่อเขามีแถมมาให้แต่เราก็อย่าชะล่าใจว่าเอ้ย งั้น ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นเราก็ไม่ต้องดูก็ได้นี่เอาไว้ไปดูเวลา มีเหตุจำเป็นเอาดีกว่าเพราะเวลาเขาก็มีแถมให้อยู่แล้ว9 นาทีไม่เป็นไรหรอกขี้เกียจ มัน ได้นะครับแต่อย่าทำบ่อยครับเพราะถ้าเกิดว่าวันข้างหน้าเนี่ย เกิดทางแอปเขาเอาไอ้ตัวเนี้ยออกครับ ความซวยจะอยู่ที่เราครับ ถ้าเกิดว่าวันข้างหน้ามันกลายเป็น0
เขา
วัน 00 ชั่วโมง 00 นาทีครับทีนี้จบเลยนะครับจบเลย
โอ้โห เขาเนี่ย
ไม่มีทางแก้เลยนะเพราะฉะนั้นครับ
เขาเขาเนี่ยต้องหาเน็ตมาละทีนี้ สมใจละ
ใช่ครับแล้วถ้า Wi-Fi ใช้ไม่ได้ก็จบเลยนะครับทีนี้
ในอีกอย่างหนึ่งถ้าอย่างเช่น
และที่
ใครจะไปรู้นะแบบว่าเอ๊ะเนี่ยอีก2 ชั่วโมงข้างหน้า Wi-Fi จะใช้ไม่ได้โอ้โหแต่ใครตรัสรู้ได้แบบนั้นสุดยอดแล้วก็เอารีบรีบดูเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยทางที่ดีก็ ดูดูเอาไว้วันละหนึ่งรอบก็ได้ยังไงก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับนะข้อแนะนำก็คือวันละหนึ่งรอบก็จะดีมากนะครับหรือว่า <coughs> ถ้าใครแบบขยันนะฮะวันแรกเนี่ยดูไปเลยวันละสองรอบนะแล้ววันต่อๆไปเราก็จะได้ดูแค่วันละรอบเองนะครับดูวันละรอบไปเลยก็คือมันจะเต็ม2 วัน นะครับมันก็จะดีกว่านะครับที่เราปล่อยให้เขาหมดเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าวันข้างหน้า ทางแอปเขาไม่ได้แถมเวลาไม่ได้อะไรแต่คือไม่ได้ใจดีแบบนี้แล้วก็ มันจะยากนะครับ
แต่ถ้าเกิด
แล้วจะบอกให้ครับข้อดีครับข้อดีเขาคือมันเขาไม่กินตังในซิมเราด้วยนะครับถึงแม้ว่าถ้าเป็นของทูนะครับย้ำนะครับว่าของทูนะฮะ เขาไม่กินตังนะครับเวลาเรามีตัวนี้นะฮะแต่ถ้าวันไหนนะฮะ เราคิดว่าเขาเหลือ9 นาทีแล้วเราไปเปิดข้อมูลมือถือแต่ว่าเขาไม่มีเวลาแถมให้แล้วนะครับ สิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นกับซิมเรานะครับคือเขาจะเอาตังเราไปหมดเลยนะครับทีนี้
โอ้ อ้าวแล้วถ้าอย่างเช่น
มันเป็น
ว่ามันเหลือเวลาอีก9 นาทีเนี่ยแล้วเราไปเปิดข้อมูลมือถือแล้วก็รีบดูเวลาเนี่ยมันจะยังกินตังค์ไหมหรือว่าก็ยังไม่กิน
ไม่นะครับ แต่ถ้ายังดูวิดีโอไม่เสร็จเกิน10 นาทีนี่เรียบร้อยครับ กินแน่ๆ
อือหือ
แต่ยังว่าละใครจะไปทำอะไรนานขนาดนั้นนะฮะ10 นาทีควรจะดูเสร็จได้แล้วล่ะนะฮะ
9 นาทีกว่าก็เหลือเฟือแล้วนะ
จริงๆวิดีโอเขาไม่ได้ ครับ9 นาทีเหลือเฟือจริงๆครับ จริง ๆ แล้ววิดีโอเขาไม่ได้ยาวอะไรไม่ถึง30 วิด้วยซ้ำนะครับผม
จะบอกว่าอันนี้เท่าที่ใช้มาเท่าที่สังเกตมานะ
ดูแป๊บ
บางทีนะ ได้เน็ตมาก่อนที่วิดีโอจะจบอีก อันนี้เคยเจอนะ พอปัดไปคุณได้รับรางวัล
ๆครับ
อ้าววิดีโอมันยังไม่จบเลย มันให้เรามาซะแล้วอู้ ขึ้นเร็วมากอะ
ใช่ครับ แต่ว่าเขาก็จะบังคับเขาจะบังคับให้เรารู้ให้จบ เพราะว่า มันเป็นรายได้ของทางแอปเขานะ ถ้าเขาไม่ได้รายได้จากโฆษณาตรงเนี้ย เขาก็ไม่ได้มาพัฒนาแอปให้เราใช้กันครับผม
ใช่แต่ว่าแนะนำนะว่าถ้ามันขึ้นว่า อะไรนะได้รับรางวัลทั้งที่วิดีโอยังไม่จบ อันนี้ก็อย่าเพิ่งกด back อีกออกมาดีกว่า เพราะว่า เขาก็บังคับให้ดูให้จบอยู่แล้วอะเนาะ
ใช่ครับ ถ้าทำแบบนั้นบ่อยๆถามว่าทำได้ไหมได้นะครับ แต่ว่าวันข้างหน้าผู้พัฒนาก็จะหมดกำลังใจในการพัฒนาแอปนะฮะ แล้วเราก็จะนะฮะไม่มีเน็ตฟรีดีๆอย่างนี้ใช้กันนะครับ ก็สนับสนุนเขานิดนึงนะฮะอย่างน้อยเราไม่ต้องเสียตังค์เนาะเราแค่เสียเวลาแป๊บๆนะครับ ก็ไม่ได้คือไม่ได้เสียเวลาอะไรมากเลยนะครับกับการดูโฆษณานะฮะ ก็เป็นการว่าช่วยกันนะครับก็ช่วยเราให้ได้เน็ตฟรีเราก็ช่วยเขาให้ได้ นะฮะค่าโฆษณาในการไปพัฒนาแอปนะฮะให้เราได้ใช้กันนะครับ ก็จะ ช่วยเหลือกันนะครับ ตรงนี้นะจะเป็นการดีมากนะครับ
ค่ะเอาเป็นว่าก็ลองไปทดสอบกันดูนะคะถ้าของใครขึ้นว่า0
ลองปรับใช้ดูนะ
0 ชั่วโมง แล้วก็มีนาทีต่อท้ายโอเค แสดงว่าเขายังมีเวลาแถมให้ แต่ถ้ามันขึ้นว่า0 นาทีหรืออะไรเงี้ย โอ้ไม่มีแล้ว
เรียบร้อยครับทีนี้ ไม่มีโอกาสดีๆให้คุณอีกแล้วนะฮะ
หรือว่าถ้าไม่มีคำว่า0 นาทีนะ มันก็จะดังอาจจะดังแบบนี้ก็ได้0 วัน 00 ชั่วโมงอะไรเงี้ย
ครับจบเลย
<laughs>
ไม่มีคำว่านาทีต่อด้วย โอ้โห
แต่ถ้าของใครมีนาทีต่อท้ายแล้วอยากใช้นะคะ รีบเลยค่ะ รีบรีบเพิ่ม ถ้าเกิดว่า
แต่นะครับ แต่นะฮะหลายๆคนอาจจะถามอ้าวแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า <clears throat> ตอนนั้นไม่มีอินเทอร์เน็ตก็คือเวลาเรากดดูโฆษณาครับ ถ้าไม่มีเน็ตมันจะโค้ดมันจะขึ้นโค้ดอย่างเดียว มันจะไม่มีอย่างอื่นเลยครับมันจะมีแต่ปุ่มปิดนะครับขึ้นโค้ด
เคยค่ะเคยตอนนั้นเคยจริงๆแหละตอนนั้นแต่ว่าตอนนั้นนะไม่ได้กดเปิด VPN แล้วก็ไม่ได้กดเปิดข้อมูลมือถือตอนนั้นยังไม่รู้ข้อดีข้อนี้ก็คือเข้าไปในแอปปกติแล้วก็ไปกดแล้วมันก็ไม่ขึ้นอะไรเลยมันก็ขึ้นแต่คำว่าโค้ด มันก็ไม่ขึ้นวิดีโอมาให้ด้วยตอนนั้น Wi-Fi ไม่มันขึ้นว่าสัญญาณไม่มีอินเทอร์เน็ต
นั่นเห็นไหมฮะเป็นกันทั่วหน้าเลยนะฮะ
โอ้ยช่วงนี้อากาศเย็นอากาศร้อนอะไรเงี้ยสภาพอากาศบางทีมันก็ทำให้สัญญาณเน็ตเรามัน เปลี่ยนได้นะคะอย่างเหมือนหน้าฝน
ใช่ครับเกี่ยวนะเกี่ยวนะ
เหมือนหน้าฝนอะไรเงี้ย
ครับผม
โอเคค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะ มีอะไรอีกหรือเปล่าคะ
อ่า ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับข้อดีของ แอปเน็ตฟรีตัวนี้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะฮะแล้วก็ได้ผลยังไงก็นะครับคอมเมนต์มาบอกเล่า 90 กันได้นะครับผม
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ จบกันไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หยุดปุ่ม